ชาวเน็ตมีแอบบ่นเหตุช่อง3หยิบละครเก่าเวียร์มารีเมควางเธอคนนี้เป็นนางเอกเปิดภาพแรกก็สร้างเสียงฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องใหม่ของช่อง3โดยผู้จัดสตางค์ดิลดาบอดันทีวีซีรีส์ค่ายลูกของกัตนาที่หยิบผลงานที่เคยเปรี้ยงปร้างของตัวเอกวิกหมอชิตช่อง7สีอย่างปิ่นอนงที่นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยามาสร้างใหม่ป้อนให้ช่อง3โดยได้นางเอกหน้าสวยพรีมรณิดารับบทเป็นปิ่นอนงประกบคู่กับเต้ยพงศกรรวมด้วยโยเกิร์ตณัฐชาอย่างไรก็ตามแม้จะมีเสียงตอบรับจากชาวเน็ตได้ไม่น้อยแต่ก็แอบมีคอมเมนต์บ่นจากชาวเน็ตหลายคนเลยทีเดียวว่าละครรีเมคอีกแล้วนี่ไงวงการละครไทยถึงไม่ก้าวไปไหนสักทีโครงการแลกเปลี่ยนช่อง3รีเมคละครช่อง7ช่อง7รีเมคเพลงประกอบละครช่อง3ละครไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วช่องวันก็รีเมคละครช่อง3ฟ้าเพียงดินสายรุ้งละครไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆตามตรงนะคะมีบทประพันธ์ใหม่ที่ดีเยอะแยะมีนิยายน้ำดีเลิศๆในยุคนี้งงใจกับวิสัยทัศน์ผู้บริหารค่ะมัวแต่เอาความสำเร็จเก่าๆเสียดายนักแสดงอะที่วงการละครไทยไม่ไปไหนเพราะมัวแต่รีเมคนี่แหละทางช่อง3ช่อง7ช่องวันช่อง8รีเมคกันทุกช่องแค่ปี 2022 มีละครรีเมคเป็น10 เรื่องแล้วและอื่นๆแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้